คุณหมอช่วยแนะนำวิธีสังเกตอาการโรคปอดอักเสบในเด็กหน่อยค่ะ
เอ่อไม่คืออาการของโรคระบบทางเดินหายใจนะคะที่คิดว่าต้องมาพบแพทย์นะคะหนึ่งก็คือ เอ่อถ้าถ้าเป็นไข้เนี่ยค่ะไข้สูงหรือไข้ต่ำเนี่ยไม่ไม่ได้บอกว่าเป็นโรครุนแรงหรือไม่รุนแรงนะคะไข้ที่ต่ำก็ไม่ได้บอกว่าเขาจะไม่เป็นปอดอักเสบ นะคะไข้ที่สูงก็ไม่ได้บอกว่าเขาอาจจะเป็นปอดอักเสบเขาอาจจะเป็นแค่เป็นหวัดก็ได้เพราะว่าในเด็กไข้สูงไข้ต่ำเนี่ยบอกยากมากแต่ว่าการมีไข้บ่งบอกว่ามีการติดเชื้อแต่ไม่ได้บอกความรุนแรง ได้ทั้งหมดนะคะโอเค อันที่สองค่ะ ก็คือเอ่อ ตัวตัว โรคระบบทางเดินหายใจเนี่ยค่ะอาการอาการส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะมาด้วย ไอ น้ำมูก เสมหะ นะคะสิ่งที่แยกกันได้จริงๆเนี่ยค่ะ ก็คือการฟังปอด นะคะเอ่อถ้าสมมติว่าเป็นการติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนต้นเนี่ยค่ะส่วนใหญ่เนี่ยเสียงปอดมันจะปกติ นะคะแต่ว่าถ้าเป็นการติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนล่างเช่นหลอดลมอักเสบหลอดลมฝอยอักเสบหรือปอดอักเสบเนี่ยมันจะมีเสียงที่ผิดปกติในปอดซึ่งถามว่าพ่อแม่รู้ไหมพ่อแม่อาจจะไม่รู้ค่ะ นะคะแต่อาการที่พ่อแม่อาจจะแบบสังเกตแล้วพอช่วยได้ก็คือถ้าในเด็กเล็กนะคะ คนไข้ไอเยอะมาก แล้วไอแล้วไอไม่ได้แบบเป็นไอแห้งอะค่ะเป็นไอแบบมีเสมหะ นะคะ ร่วมกับแม่รู้สึกว่าลูกนอนแล้วคลืดคลาด นะคะเพราะส่วนใหญ่พ่อแม่จะใช้คำว่าคลืดคลาดเวลานอน นะคะหรือถ้าในเด็กเล็กค่ะ เอ่อที่พยายามแบบเสลเสมหะเยอะมากแล้วแล้วก็พยายามไอแล้วก็ไม่สามารถบ้วนเสมหะได้เหมือนผู้ใหญ่เนี่ยค่ะเด็กก็จะใช้วิธีอาเจียน มาพร้อมนมหรือพร้อมอาหารแล้วก็จะมีเหมือนเสมหะใสๆปนอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าในเด็กคนไหนที่ไอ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  แล้วอาเจียนเนี่ยค่ะแสดงว่าเสมหะเริ่มเยอะละคุณพ่อคุณแม่ควรระวังหรือควรจะพามาหรือมีอันหนึ่งค่ะ ที่เด็กจะมาบ่อยแล้วพ่อแม่จะบอกว่าเอ๊ะอาการเยอะละคุณหมอคือกลางคืนนอนไม่ได้เลยค่ะ อ่าคือเดี๋ยวก็พลิกกระสับกระส่าย ตื่นขึ้นมาไอไอเสร็จนอนไปได้ห้านาทีตื่นขึ้นมาไออย่างเงี้ยค่ะอันนี้พ่อแม่ควรจะพามาละนะคะแต่ถามว่าโอเค เอ่อถ้าถ้าหมอพูดไปอย่างเงี้ยค่ะไม่อย่างนั้นพ่อแม่ทุกคนก็จะต้องวิ่งมาหาแพทย์หมดนะคะ ปกติเนี่ยค่ะเวลาเราเริ่มมีไข้ไอน้ำมูกเนี่ยนะคะเราอาจจะเป็นแค่เป็นหวัดธรรมดานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพ่อแม่สามารถดูอาการที่บ้านได้เองค่ะประมาณสัก สองสาม วันแรกนะคะแต่ถ้าผ่านไปสัก สองสาม วันละ ไข้ก็ยังไม่ลงนะคะไอก็เพิ่มขึ้น น้ำมูกก็เพิ่มขึ้นอาการไม่ดีดีขึ้นเลย อันนี้ควรจะมาพบแพทย์นะคะเพราะจริงๆด้วยด้วยตัวหวัดจริงๆเนี่ยค่ะสามวันเนี่ยมันจะถึงถึงพีคพอดีคือถึงอาการสุดของมันพอดีแล้วก็ภายในเจ็ดวันเนี่ยหวัดทั่วไปควรจะหายแต่ถ้าเมื่อไหร่อาการมันนานกว่านั้นค่ะ ลูกคุณอาจจะไม่ใช่แค่หวัดธรรมดา เพราะฉะนั้นแนะนำว่ายังไงก็ควรจะมาพบแพทย์นะคะ รอได้สักสามวันอะไรเงี้ยค่ะ